หลวงพ่อเงิน พุทธโชติ วัดบางคลาน หลวงพ่อเงิน ชื่อเดิมว่าเงิน เกิดเมื่อวันศุกร์ เดือนสิบ แรมสิบสองค่ำ ปีมะแม พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ที่บ้านบางคลาน อำเภอบางคลาน ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นอำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร บิดาหลวงพ่อเงินชื่ออู ซึ่งเป็นชาวบางคลาน มารดาชื่อฟัก เป็นชาวบ้านแสนต่อ หลวงพ่อเงินมีพี่น้องร่วมสายโลหิตทั้งหมดหกคน บรรพชาเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบห้า ที่วัดตองปุ วัดชนะสงคราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และได้ศึกษาเล่าเรียน พระธรรมวินัย เวทวิทยาการ คาถาอาคมต่างๆ จนแตกฉาน และได้อุปสมบทเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ที่บ้านบางคลาน ท่านได้ละสังขารเมื่อวันศุกร์แรมสิบเอ็ดค่ำ เดือนสิบ ปีมะแม ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ณ วัดหิรัญญาราม ตำบลบางคลาน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร รวมสิริอายุได้ หนึ่งร้อยเก้า ปี หลวงพ่อเขียน ธรรมรักขิโต วัดสำนักขุนเณร ชื่อเดิมว่าเสถียร เกิดเมื่อวันเสาร์ เดือนสี่ ปีขาน ตรงกับพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เกิดที่บ้านตลิ่งชัน ตำบลชอนไพร อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ บิดาชื่อทอง มารดาชื่อปริด ภายหลังได้ใช้นามสกุลจันแสง พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยยี่สิบ นายเขียน อายุ ยี่สิบ ปี บริบูรณ์จึงได้อุปสมบท ณ วัดภูเขาดิน อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีอาจารย์ประดิษฐ์เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้เดินทางไปปฏิบัติธรรมต่อที่วัดรังสี นานถึง สิบหก พรรษา หลวงพ่อได้จำพรรษาที่วัดสำนักขุนเณร ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หลวงพ่อเขียนได้ละสังขารเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ตรงกับวันแรมสองค่ำ เดือนอ้าย ปีมะโรง รวมสิริอายุได้ หนึ่งร้อยแปด ปี ก่อนมรณภาพ หลวงพ่อเขียนสั่งไว้ว่า ไม่ให้เผาศพท่าน ปัจจุบันศพของหลวงพ่อเขียนได้บรรจุไว้ณ วัดสำนักขุนเณร ตำบลสำนักขุนเณร อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร หลวงพ่อพิธ อญญตรัสสะ วัดขมัง ท่านชื่อพิธ นามสกุล ขมินทกูล เกิดที่บ้านบางเพียน หมู่ที่สี่ ตำบลขมัง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันสี่ร้อยสิบแปด ตรงกับวันอังคาร แรมห้าค่ำ เดือนสี่ ปีกุล เป็นบุตรขุนหิรัญยสมบัติ ประดิษฐ์ขมินทกูล มารดาชื่อปุย อุปสมบทเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ อายุ ยี่สิบสอง ปี ณ วัดบึงตะโกน อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร โดยมีพระครูธรรมทัศสีมุนีวงศ์ เอี่ยม เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรในขณะนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์และได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อพิธเป็นพระที่มีความมุ่งมั่น บำรุงพระพุทธศาสนา โดยสร้างอุโบสถถึงห้าหลัง คือวัดขมัง วัดดงป่าคำใต้ วัดใหม่คำวัน วัดบึงตะโกน วัดสามขา วัดหัวดง หลวงพ่อพิธละสังขารเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ณ วัดขมัง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร รวมอายุได้ เจ็ดสิบ ปี หลวงพ่อภูเมฆโชติ วัดท่าล่อ หลวงพ่อภูหรือพระครูธุรศักดิ์เกียรติคุณ เกิดเมื่อวันศุกร์ เดือน สิบเอ็ด ปีมะแม ตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเอ็ด ที่บ้านหาดมูลกระบือ ตำบลไผ่หลวง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร เป็นบุตรของนายแฟง นางขำ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ได้อุปสมบทที่วัดเขื่อน อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร มีพระอาจารย์พุ่มเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อภูบวชได้สิบห้าพรรษา ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดท่าล่อ และท่านเป็นพระผู้เคร่งครัดในระเบียบวินัย ทำให้พระภิกษุสงฆ์ที่มาจำพรรษาอยู่ที่วัดท่าล่อ ประพฤติถูกต้องตามพระวินัย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้เสด็จมาตรวจราชการ คณะสงฆ์ในมณฑลภาคเหนือ และได้มาประทับแรมที่ท่าล่อหนึ่งคืน ได้ตรัสชมเชย และขอพระราชทานสัญญาบัตรจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้เป็นพระครูธุรศักดิ์เกียรติคุณ เป็นพระครูชั้นพิเศษ และได้รับพระราชทาน ตราเสมาธรรมจักร ให้เป็นที่อุปัชฌาย์อุปสมบทกุลบุตรในแขวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อภูมีดีทางเมตตามหานิยม และคงกระพันชาตรี หาผู้ใดมาเทียบได้ยากรูปหนึ่ง ท่านละสังขารเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด รวมสิริอายุได้ หกสิบหก ปี หลวงพ่อขวัญ ปวโร วัดบ้านไร่ หลวงพ่อขวัญหรือพระครูพิมลธรรมานุสิทธิ์ เดิมชื่อขวัญหมอกมืด เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ที่บ้านไร่ ตำบลสามง่าม อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เดือนสี่ แรมแปดค่ำ ที่วัดบ้านนา ตำบลบ้านนา อำเภอสามง่าม ท่านเป็นพระนักพัฒนาและนักก่อสร้าง ท่านให้ความช่วยเหลือสังคมโดยการบริจาคทรัพย์ในการก่อสร้างที่ศาสนสถาน สถานศึกษา โรงพยาบาล และหน่วยงานทางราชการต่างๆ โดยท่านได้สร้างวัตถุมงคลให้ไว้เป็นที่ระลึกแก่ผู้ร่วมบริจาคสมทบ ได้แก่พระสมเด็จเพชรลีก ตะกรุด และที่นิยมโดยทั่วไปได้แก่แหวนพระพิรอด แต่คนส่วนมากมักจะเรียกว่าแหวนตะกร้อ ท่านละสังขารเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รวมสิริอายุได้ เก้าสิบเจ็ด ปี หลวงพ่อแวว อุปคุตโต วัดคลองคู หลวงพ่อแวว อุปคุตโต บิดาชื่อนายแก้ว มารดาชื่อนางดำแดง หลวงพ่อแวว ชาตะ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ปีมะเมีย ตำบลศาลเจ้าเชษฐ์ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อแวว อุปคุตโต อุปสมบทเมื่ออายุ สี่สิบเจ็ด ปี วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ปีมะเสง ณ วัดรังนก ตำบลรังนก อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร และจำพรรษาที่วัดรังนก ต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่วัดกรดงาม ตำบลบ้านนา อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และก็ย้ายมาจำพรรษา ที่วัดโรงช้าง ตำบลโรงช้าง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร พระปลัดทวีเป็นเจ้าอาวาส และ พระ ทิฆทัตศรีมุนีวงศ์เป็นเจ้าคุณ ต่อมาได้ย้ายจากวัดโรงช้างมาจำพรรษาณวัดคลองคู บ้านคลองคู ตำบลท่าหลวง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อาจารย์ประชุม ปุญญปาโล เป็นเจ้าอาวาสวัดคลองคู หลวงพ่อแวว อุปคุตโต จำพรรษาวัดคลองคูได้ สิบห้า พรรษา ก็มรณภาพ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ตุลาคม เพราะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตรงกับ วัน เดือน สิบเอ็ด แรม สามค่ำ เวลา เก้าจุด หนึ่งหนึ่ง นาฬิกา รวมพรรษาได้ สี่สิบสอง พรรษา และรวมสิริอายุได้ แปดสิบเก้า ปี หลังจากมรณภาพแล้ว ก็ทำการประจุไว้ หก ปี หก เดือน สิบ วัน ต่อมา คณะกรรมการวัดคลองคู ก็จัดงานประชุมเพลิงขึ้น เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และทางคณะกรรมการก็ได้จัดสร้างรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริง และ ได้จัดทำวัตถุมงคลขึ้นหลายอย่าง ตอนนั้นอาจารย์จำลองพันธุสาโรเป็นเจ้าอาวาสวัดคลองคู หลวงพ่อเตียงเนกขมโม วัดเขารูปช้าง หลวงพ่อเตียงหรือพระครูพิพัฒน์ธรรมคุณ ท่านชื่อเตียงนามสกุลสวนสนิท เป็นบุตรนายเลี่ยม นางลำพู เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพัน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ตรงกับวันพฤหัสบดี ขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือนสาม ปีฉลู ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ตรงกับวันอาทิตย์ ขึ้นหกค่ำ เดือนสาม ปีกุล ณ พัทธสีมาวัดดงกลาง ตำบลดงป่าคำ อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ท่านได้ศึกษาวิปัสสนาธุระและวัตถุมงคลกับหลวงพ่อพิษวัดขมัง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลดงป่าคำ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้ย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสวัดเขารูปช้าง และได้ปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆ หลวงพ่อเตียงละสังขารเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตรงกับแรม แปด ค่ำ เดือนแปด รวมสิริอายุได้ เจ็ดสิบหก ปี ยี่สิบสอง วัน พระเทพญาณเวที บุญมา ญาณวิมโล วัดมงคลทับคล้อ พระเทพญาณเวที นามเดิมบุญมาสังเขป เกิดที่บ้านป่าหวาย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ตรงกับวันแรมเก้าค่ำ เดือนยี่ ปีมะโรง บิดาชื่อเนตร มารดาชื่อพวงสังเขป เมื่ออายุครบอุปสมบท ท่านได้อุปสมบทที่วัดราชบูรณะ วัดเลียบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ตรงกับวันพุธขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือนแปด หลังปีฉลู ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นเจ้าอาวาสวัดมงคลทับคล้อ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นรองเจ้าคณะภาคสี่ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งสำนักเรียนวัดมงคลทับคล้อ จนทำให้วัดมงคลทับคล้อได้รับความ พระกรุณา โปรดเกล้า ยกขึ้นเป็น พระอารามหลวง ท่านละสังขารเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สิริอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี หลวงพ่อทวี ชุตินทโร วัดโรงช้าง หลวงพ่อทวีหรือพระครูพิราชธรรมกิจ นามสกุลเดิมว่าทรงศรี ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ตรงกับวันอังคารแรมสามค่ำ เดือนสิบเอ็ด ปีกุล ณ บ้านโรงช้าง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร บิดาชื่อหมื่นคชคามสถิต มารดาชื่อนางทองเพี้ย บวชเป็นสามเณรและได้ศึกษาภาษาขอม จนอ่านออกเขียนได้ ต่อมาหลวงพ่อได้อุปสมบทเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ณ วัดโรงช้าง จากนั้นหลวงพ่อได้ไปศึกษาเล่าเรียนที่วัดเชตุพน ได้ไปอยู่กับ สมเด็จพุทธาจารย์เข้ม ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด หลวงพ่อทวี ได้เป็นผู้ริเริ่มจารึกพระไตรปิฎกลงบนแผ่นอิฐจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คัมภีร์ ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เก็บรักษาบรรจุไว้ ในพระเจดีย์ของวัดโรงช้าง ท่านละสังขารเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ รวมสิริอายุได้ เจ็ดสิบหก ปี หลวงปู่โง่นโสระโย วัดพระพุทธบาทเขารวก หลวงปู่โง่นโสระโย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ณ แพกลางแม่น้ำปิง จังหวัดกำแพงเพชร บิดาเป็นหัวหน้ากองเกวียน รับจ้างลากซุง จากป่าสู่ท่าน้ำ เมื่ออายุไม่ถึงสิบปี บิดามารดาเสียชีวิต ท่านจึงเป็นกำพร้า ได้รับการอุปการะจากบิดาบุญธรรมชาวฝรั่งเศส ที่มีตำแหน่งเป็นเลขานุการของข้าหลวงใหญ่ประจำภาคพื้นเอเชีย ท่านพูดได้ถึงเจ็ดภาษา อุปสมบทเมื่อพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสอง ณ วัดศรีเทพประดิษฐาราม จังหวัดนครพนม ได้ออกธุดงค์ไปหลายพื้นที่ และมาจำพรรษาที่วัดพระพุทธบาทเขารวก อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ท่านสนใจศึกษาทางด้านวิปัสสนาและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ได้นั่งวิปัสสนากรรมฐานชี้ตำแหน่งของหลักเมืองโบราณของจังหวัดพิจิตร ท่านละสังขารเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รวมสิริอายุได้ เก้าสิบสี่ ปีเศษ